ให้แอนนี่มาเป็นผู้ช่วยมันนะผู้ช่วยอ่ะ แต่งกินเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นหลานแท้ๆของลินนะถ้าว่าใครเห็นใน โก้ก็น่าจะฮู้เพราะว่ามีคนถามเข้ามาหลายเลย อันนี้ก็คือหลานแท้ๆของลินดานั่นเอง อ่าเพิ่นก็คืออยากเฮ็ด YouTube ฝากไปติดตามแอนนี่เด้เด้อ
น้องแอนนี่สาวลาวช่องเพิ่น
โอ้ต้องให้เพิ่นคิดเองแหล้วเนาะวัยรุ่นสักหน่อย
<laughs>
แต่ว่าอันเฮ็ด YouTube เนาะทุกคนเป็นหลานแล้วก็อยู่บ้านเดียวกับลินดาเลย ไปเฮาพากันไปเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดเมนูนี้ก่อนนะทุกคน
อันนี้มึงว่าเนี่ย
นี่ก็เป็นหัวสิงไคเนาะ ก็คือ เฮาก็มามัดแบบนี้เลย มันก็อยากสั้นหน่อยนึง นี่ทุกคน มัดหัวสิงไคมีน้ำบ่นี่ น้ำดื่ม ใส่ลงไปเลย สูตรอ่าแม่ลินดาก็อ่าจะใส่ไปเลย แบบนี้ ปลาแดก รสดี หน่อยหนึ่ง แป้งนัว หน่อยหนึ่ง น้ำปลา หน่อยหนึ่ง มามีไปใส่และหลังจากที่คั่วแล้วก็จะมาใส่น้ำนะทุกคน ใส่น้ำไปน้อยเดียวบ่ใส่หลาย ใส่น้อยหนึ่ง อย่าลืมเด้อทุกคน อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยถ้าเห็นพวกเราไลฟ์แอปอื่นก็อย่าลืมให้ของขวัญเยอะๆหน่อย
อันนี้ก็ไลเด้อ
เพราะว่าพากันไลฟ์เขารู้สึกว่าญาติญาติอ่าญาติญาติสายปีไปส่งเลยว่า
เนี่ย มื้อนี้มื้อนี้เป็นวาสนาดีที่สิเดินทางมาจากไทยเนาะสิได้
บอก
มาชิมฝีมือสาวลาวเนี่ยวาสนาปากแท้ๆสำหรับคลิปก่อน
ว่าสมามือเหรอ
แม่นสำหรับคลิปก่อนน้องเพิ่นเฮ็ดแลนสู่กินฝีมือเยี่ยม
เยี่ยมบ่
แม่น
แซ่บว่ะ
แซ่บหลายมื้อนี้ได้กินอ้อมบางเนาะคักแล้ว เออ
นี่ทุกคนแล้วเราก็ทาอีกจักหน่อยแล้วก็ซีมเบิ้งแล้วก็ได้เลยได้เอเอ
ครับ
อันนี้ก็คือง่ายๆเลยเนี่ย
เอาบ่ได้ใส่เครื่องอย่างอันอื่นบ่
บอ
อ่าได้ใส่อย่างแน่เครื่องตะไคร้จังซี่เลยแม่นบ่
อันนี้คือแบบนี้เลย มีตะไคร้มีตะไคร้ปลาแดกเกลือและก็รสดีแล้วก็น้ำตาลน้อยนึงเพื่อความหอม
อืม
และลินดาก็สีใส่สีหามักเผ็ดอ่าดิบใส่น้อยนึง
อืมอืม
เวลาเรากินแล้วเราตักกินแล้วก็เอามาเผ็ดดิบตักอันพร้อมกับมะเผ็ดดิบน้อยนึงมันก็สิแซ่บ
อืม
และอัน เมนูนี้นะปกติมันต้องมีอัน อีหยังเนาะที่เขาเอิ้นมะแคนบ่ใส่น้อยนึง
มะแคน
ให้มันหอม
อืม อืม
แต่ว่าหาบ่มีก็บ่เป็นหยัง ปกตินะมะแคนเขาสิย่างไฟไว้เลยนี่อันนี้อันนี้คือให้ทุกคนรู้ว่า ต่างคนบ่ฮู้เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าซ่าภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าซ่า อันนี้ก็คือตอกตอกนี่ก็คือแห้งเฮาย่างซ่าเท่าใดมันแห้งสิเหนียวตอกคือไม้ไผ่ที่เขามา มาแบบพายมันเป็นเส้นแล้วก็เฮ็ดตอกมัดเข้าถ้าเราไว้แบบนี้หั่นปานว่าปานว่าบวชเลยแห้งแห้งหลายภาษาแห้งแห้งขัง
เบิ่งจักสี
เออวงแก๊กสีแบบว่า คนที่ไซส์ก็ต้องมือดำไปตามๆกัน นี่ทุกคนอันนี้ก็คือซ่าเนาะ คือ เขาอันไวซีนไว้ห้ามไว้นี่ได้เด้ทุกคน เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อันแห้งสมมุติว่าเรามีซีนอ่ะแห้งก็มาห้อยไว้
ขอพักแม่นำเด้อ
ขอผักเมียนาม
ฟังเฮียนบ่ พัดบางมือผัด
สบาย
สว่าไอเดียวซะ
สบาย
แอนนี่อยู่บ่แอนนี่บ่อยู่แอนนี่ว่าแอนนี่ตอบแอนนี่ตอบแอนนี่ว่า
เออมาเลยเนาะ
ขอพักแม่นแด่
สบาย
ฟังเฮียนบ่กับสว่าไรแนวติ
สขอผักเมียนาม
อืมเออันเสียงแบ้พร้อมแบ้ บ่ว่าจะกะเห่า
เอา อ๋อตกลง
นกเห่า
ตกลงมึงเป็นนกแก้วหรือว่ามึงเป็นหมา
เป็นแพะเป็นหมา กลางคืนแลหมาหลาย ตอนเว้นละมีแบ้มากินหญ้า
อืม อืม
มันก็เลยเฮียน
แอนนี่อยู่บ่
อืมเป็นวะ
แอนนี่อยู่บ่ ว่าสัญญาณสลายคนเนี่ยปกติ
บ่เคยอย่างสมัครกะถามแอนนี่อยู่บ่
จือยอื่นสระบง
ฮู้เอิ้นอันรถนำแต่ว่าพูดก็เอิ้นแต่ว่าเหิงๆเฮิงๆบัดนึง
อ่า นี่แหละ
เนาะ
ซุปเซอร์หมดเลย
กินเสีย
นี่ก็ได้มาแค่นป่าว่านเนาะพอดีอยากได้อันนี้ว่ายังเหลือน้อยนึงเขาก็ซีใส่อัน แกงเพียกระหอกเลย เพราะว่าไส้อันนี้แล้วก็ถือว่าสุกเนาะทุกคน
หอมหอม
อืม อืมตามเลย ใส่มะแข่นน้อยนึงนะทุกคนใส่หลายกะบ่แซ่บใส่น้อยนึง
หอมพอดีหอม
อืมใส่สำนีพอดีหอม
หอมมีแฮง
แต่ว่านี่บ่เหือออกเนาะเป็นอย่างลิดะคือเหือออก
เนาะ
คนขี้ฮ้อน คันมาฮ้อนนิดนึงนี่โอ้ ฮ้อนแต่ฮ้อนว่าคือว่าฮ้อนเฮงก็บ้านก็เมือง
สมัยเหียนแน่ คนอื่นบ่ออกตัวออกคนเดียวค่ะ
เนาะ เปียกหมดเนาะเสื้อนะ
เดียว
นี่ทุกคนแล้วแล้วปรุงแล้วได้นี่ นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วอืมหอมแต่ว่า
กลิ่นหอม
อืม
เริ่มแซ่บ ค่ะค่ะ
ผ่านไปเลย แล้วให้อันนี้สีเบิ้ง ตักก่อน ตักให้แอมมี่ซีมเบิ้งคือไอ้ตัวเอยังออกไปตลาดเนาะทุกคนไอ้ตัวเอออกไปตลาดไอ้ตัวเอมาเฮาจึงให้ไอ้ตัวเอซีม สำหรับเมนู เมนูอ่าแกงเพียกระหอกก็คือ ลินดากับแอมมี่ก็ได้กินอยู่ตลอด
สาวสาวบ้านนอกเด้สาวบ้านป่า
อืม เพราะว่าเนาะไปตลาดกะมีตลอด หรือว่าพ่อแม่ไปซอกมาหามากับกินตลอดเนาะทุกคน คือพวกเราก็จะบ่ได้อึดได้หิวปานใดเมนูนี้ บ่วงเอาบ่วงมาซิม มีซิมบ่ ซิมตอนหนึ่ง ลักซิมไป แต่ว่าอันนี้หันซิม หาลินดาหารกันแล้วทุกคนว่าต้องได้ซิมคนละสาม เพราะ <laughs> มี
เพราะว่ามัน มันมีน้อย
พอพอให้อันหอมปากหอมคอ
กลิ่นหอม
อืม อืมขมได้อืม ขมได้ที่
ขมพอดีแซ่บแม่นแม่นขมแซ่บ
ขมแบบ บ่ต้องใส่อ่ะ บีปลอมเพิ่ม อืม ใช่ปะ
อืม
เขาว่าเขาตักมาเผ็ดสีน้อยนึง
อันนี้เป็นคนแบบกินเผ็ดบ่ได้แต่ลองเบิ่ง
บอก อืม
ตักเบิ่ง
ได้ได้เอาจวนอ่อนๆ คนละมากทุกคน
คนบ่มักเผ็ดกินบ่เผ็ด
อืม กินซ้ำนี้แล้วก็จ้งให้เอได้ปะนี่
อืม
บ่เผ็ดปานใดเนาะพอดีอ่ะ
มักเผ็ดอ่อน
เผ็ดอ่อนๆ
แซ่บ
อืม โอ้ยแต่ว่าเผ็ดนำมาเลยเลย แซ่บนะทุกคนนี่แล้วก็ซ้ำนี้แหละและอัน สำหรับคลิปนี้เพียบ้างเราก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะลินดาก็สิขอฝากหลานไว้อีกคนแต่ว่าตอนนี้เลย หลานยังพันได้ตั้งซ่องขึ้นมาอีกจังน้อยเราสิให้หลานตั้งซ่องขึ้นมานะทุกคน แกงบ้างนี่กะอยากถามว่ามีไผเคยกินบ่นี่ได้กินแต่เทื่อบ่
กินกินตลอดเพราะว่าแถวบ้านนี่มันจะมีป่าเดะพ่อไปหาแล้วก็เขาเจ้าขายอยู่ตลาดใกล้ๆบ้านตลอด
อืม แม่นถ้าถามว่าแพงบ่มันก็บ่แพงทุกคนหกสิบบาท อันถ้าถึกเงินลาวก็สามสิบพันเดะ
ประมาณนั้นเนาะเพราะว่า เรตเงินคืน
แม่น อันนี้ก็แกงนี้ก็ อันนี้ลินดากะให้ไปเลยว่า very good เมนูนี้หันแซ่บ
สอง
อืม
สอง very good เลย
และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะทุกคน และไปเบิ่งในช่องไอ้ตัวเอต่อเพราะว่าไอ้ตัวเอยังเป็นตลาดและให้เบิ่งในช่องไอ้ตัวเอต่อนะทุกคนบ๊ายบาย
บาย